มาแจกยาให้แม่นาง แต่คุณหมอไม่อยู่ ออกไปจกเตาว่าซั่น
บ้านนาหว้า พี่น้อง
สวัสดีเด้อพี่น้อง
เนี่ยสิกิน
สวัสดีครับพี่น้อง
สำบาย
เอา
เอาก็สิมาแจกกล้วยทอดให้พี่ๆ แล้วกันเด้อจ้าพี่น้อง
แจกกล้วยให้
แจกกันอยู่นี่
อ้ายเพิ่นเนาะ อ้ายเพิ่นเหมากล้วยนำ
เคยเท่า
น้าสาว นำเจ๊เจี๊ยบ
หลายๆ เด้อจ้า จ้า ฝากให้น้องคิว น้องคิวสิได้กินกล้วยทอดเลย
มาฝากมาให้น้องคิวเลย แล้วเขาก็จะไปแจกเด็กๆ อยู่แค่นี้แหละ เขาอยู่เทิงอยู่บ่เฮ้ย
เอาจักถุงอ้าย
ถุงใหญ่
เดี๋ยวแต่ที่หานี่
เอา
จะได้ก็เอาเท่านั้น
ให้ถุง
พ่อมันก็อยากนะ มันเป็นน้องคิว
เอาไป
ใส่เอาถุงมาใส่เจ้า
เอาไปฝากเมียนำ
ขอบใจหลายๆ เด้อพี่ๆ เด้อ
ฝากแล้วเขาก็สิไปแจกแค่นี้แหละกัน แจกนี่แหละทีมงานฮะนี่แหละ
พี่เพิ่นจะแจกเรื่อยๆ ได้กินแต่ของเพิ่น
เด็กน้อยบ่
ขอบคุณหลาย
กินอยู่บ่
ๆ มันจะบอกค่าแขว
เฮ็ดน่ะมันเฮ็ด
นั่งตากจักแดดล่ะ
ได้มันว่า คนน่ะสกปรก แต่ว่าเขาเฮ็ดกล้วยทอดน่ะเขาสะอาด
ไปเบิ่งเลยบ่ น้ำแข็งมันยังอยู่บ่
จักมันจะใส่ตู้อยู่บ่จ้า
เด้อมาเด้อกินมะม่วงฟรีเด้อ
สาวนะ
แจ่วนัวๆ นี่
ใจเด้อ
พี่น้อง
ของอยู่ของกิน
อ๋อ แล้วก็
อันนี้ถุงเท่าไหร่
ส่ำกันนั่นแล้ว น้อยใหญ่ก็ส่ำกันนี่นะ เอา
พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ของมักนางเลยนะ
จ้า
ไปแจกทางนี้สิย่างลูกชิ้นท้า มื้อนี้กล้วยกับไปลากของเจ๊คำมา
เอาอีกนะ
ตามกูเด้อพี่
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
มาดิ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณที่สวยดู ขอบคุณจ้า
รถที่เหยียบคนก็กันนะเฮ้ย
หันเด้เฮ้ย เด็กน้อยเสื้อแดงคือบ่ให้ เด็กน้อยเสื้อแดงน่ะคือบ่ให้ เออ
เอาไว้ให้ผัวจ้ะ
เอาให้ผัวแน่เฮ้ย
เอาให้หมักบงหมักบินแนวไว้แน่เฮ้ย
เอาไว้บ่
เออ หาถุงโลด เอาไว้หาถุง
สิหม่องเดียวเนาะ
เอา
เอาเฮ้ย เด็กน้อยหลาย
เออ เด็กน้อยหลาย
แม่นเป็นหวัดเป็นไออยู่กะคลำแน่ ข้าวอย่ากินส้มซะก่อน
เบิ่งแน่พี่น้อง
หมากม่วงจ้ะ
หมากม่วง
มารีวิวเบิ่งดู
ถุงละ 20 บาท 20 บาท เพิ่นว่า หมากม่วงซี่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากเบิ่งแน่ ข่อยกำลังอยากพอดีพี่น้อง
กุ๊กมันน่ะก็อยู่ในหั่นบ่
จักได้ทำบ่จัก
ไปแม่เฮ้ย ไป เออ แม่เสี่ยว เขาว่าสิมาชวนเจ้าไปซื้อได้มื้อนี้นะ เพราะว่าข่อยสิฝากโรงพยาบาลมื้ออื่น
ไปใช้กระไปอีห่า
เอ้า ไอ้แขกชวนไปเอามะม่วงมา
มันว่ามันช่วงแล้ว มัน
แล้ว
มันมาเพราะว่าอยากหาหมออีก
และเล่าหันอยู่เฮือนอยู่
โตแล้วหมอรุ่นน่ะ
บ่มีเบอร์บ่
จักได้ฮื้อทำเฮือแต่เอาเบอร์ไว้
หมอรุ่นนะ
เขาสิปิ้งลูกชิ้นกินกันอีก
ย่างเลาะเมื่อจะตายมันนำไปได้กบบ้าสองโต
ก็คุ้มอยู่ได้สำนัก
บ่นะเจ๊คำ
ก็ได้เมื่อให้
ก็ได้สองเถามาปุ้น
คือบ่
สบายแล้วบ่สิไป
คือบ่พากันไปจกเขียด คือหน้าเจอำมาลาน่ะ เขาไปกันเต็ม เขาได้กันเท่าใดว่าซั่น
ข้อยได้ยินมื้อนั้นเด้
เขาได้กันเป็นกะคู่กะทางเราอะ
เปิ้นเนี่ย หยังก็กูมาเล่าอันบุญเจตุ้ยนะ มื้อนั้นน่ะ เราซื้อชิ้นหมูในนี้นะ แล้วว่าบรรณว่านี่นะ เขียดนะ ไปใครไปหาก็ได้ เพราะว่าเขาพานมัน เขาบ่ได้ไป เขาเฮ็ดมันแหละ
แม่นแม่น
มันหนาว มันลงคุ้ม
แต่อยากไปทางนี้นั่นแนม
มันต้องก้นดินแก
นี่นี่นี่ ไปทางนี้นะ
นี่ทาง
บ่ นี่ไปทาง
อันบ่อนเขาอันนี้ไม่ย่าไปนี่นะ ทางหน้าอันบ่อนเขาไปคิดเบ็ดนั่นอีห้ำ ตั้งแต่ตอนเราขุดน่ะก็เขียดน่ะจนงุ้มงา
มึงจื่ออยู่ มึงคิดออกอยู่
คิดออกแล้ว คิดออกแล้ว
ความจำคือแบบนี้บอก
มันบ่อยากตื่นนะ มันบ่อยากตื่น
สติ
ตื่น ตื่น ตื่นแต่เช้า ผมมันบ่ตื่น
ตื่นแต่ตี 5 น่ะมันบ่แจ้งจักเทื่อ
สติสตังค์บ่ยังมาบ่ครบ
นิดหน่อยนึงก็เขาแก่แน่เลยเนาะ
ไปเอาในต้นในไสในห้วยแดงบ่ พี่น้องเอ้ย เจ้าสิไปขายถุงเท่าใด เอารีวิวอีนั่นดู รีวิวพอ
โลละ 20 บาท
โลละ 20 บาท โลละ 20 บาท 20 บาท พี่น้อง
เพิ่มบ่แม่นของอีเทนนะบ่
มันแน่ เปรี้ยวปาก นั่งกระตากเต็มอยู่พุ้น ปีด จักแดดละนี่ ฮะ แม่เสี่ยวจักแดดละ สองแดด เอ้า เจ้าสิเก็บจักแดด อ๋อ อันนี้ได้สองแดดแล้วพี่น้อง มันนาง นางใกล้สิได้ขายแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันปีนี้ เอาใจซอยนางพี่น้อง นางสิจุบส่งหน่อยบ่ <laughs> แซ่บนะแจ่วนี่
ไม่ฉีดยาตายให้ตุ้ยนะ
นี่เฮ้ย เฮาเองบ่ได้เป็นหมู่กับมันบ่
ผัวตีนเกี้ยออกรถ
ป้าแหงเทศมื้อน่ะบ่
ก็เปิดบลูทูธ
เออ ปิดเลย
นี่ก็เย็บมือจะบอก
ตกลงมื้อใดสิพากันไป
จัก
นางป่วยพี่น้อง หาหมอมาฉีดยงฉีดยาอยู่ หมอก็บ่อยู่
แม่งอันนั้น
นางป่วยหลายมื้อนี่ยังบ่เซา
แมงใหญ่นะ มันเหนียว
แต่เก่าใน 2-3 ปีไข้เทื่อนึง อันนี้ปีละสองสามเทื่อ มันบ่ตายบ่
ปีหน้านี่
นักข่าว นักข่าวเลยดิ
ต่อปี
นักข่าว นักข่าว เออ เด้อ ใส่เสื้อขาวที่
<laughs>
ขาวก็บ่ยังแต่ว่า มาเด้อ
เด็กน้อยอยู่ไส
ไผมีบีมีตับเอามาแลก ไผมี
สบายดี สบายดี
มาเอาแม่ยศ มาเอาแม่หำ
สบายดี
มาเอา
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ เอ็ดมันจนมันดีแล้วนะ
ไปผู้ใดน่ะมาเอาแม่
ดำมาเอา
นี่ นี่เลย
ใส่
มาแม่ ผู้ใดเป็นเด็กน้อย อันนั้นก็เด็กน้อยบ่
อันนี้ไอ้
มา มา ผู้ใดเป็นเด็กน้อยมาเอา ผู้ใดเป็นเด็กน้อยมาเอา ใส่น้องเจ้าน่ะ น้องชายเจ้าน่ะ ละ ใส่น้องชายเจ้า ฮะ ไปเอิ้นน้องมาเอาไวๆ จะได้บ่ต้องญาติกัน ไปเอิ้นน้องมาเอา เออ ผุนย่างไปผุนเฮ้ย ผุนย่างไปหาเด็กน้อยผุน
โอ้ย เด็กน้อยผู้นั้นน่ะก็บ่พา บ่พามาเอาเฮ้ย เด็กน้อยมาไอ้ก็บ่พาหมู่มาเอา
ไป ไป
ได้น่ะหมอน้อยๆ แล้วบ่เอาบ่น่ะ ฮะ
ไป ไป ใส่เด็กน้อยนั่น
มาเอาไหม มาเอาขนมไหม
มาเอาขนมหำไวๆ มาเอาขนม
เร็วๆ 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 ไผตะลุยตะลุยนะบ่เอาบ่
พี่ไปนั่งพี่เจ้านั่น
เด็กน้อยผู้นี้ได้บ่เอาบ่
เออ เด็กน้อยผู้นี้ได้บ่เอาบ่ เออ เอาได พ่อบ่เด็กน้อยนั่น ปี๊ด เป็นผู้บ่าวละใด เป็นผู้บ่าวละใด เออ แล้วอ้วนขึ้น ใส่พุ่นเด้ บ่เอาบ่พุ่น เด็กน้อยนะ มาเอาแม่ร้อย
ใช่ละหามาแม่ฮะ
ใช่ละ เออ ชื่อจังได ดุยไห้แหละ
อันนี้ได้จ้ะ หมอนี่
หึ มักหำดุยไห้แหละ ไห้แหละ อ๋อ บ่ คนละคนใดเฮ้ย ผู้นี้เด็กน้อย ผู้นั้นก็เด็กน้อย เออ เจ้าก็ได้ เออ ใช่ละดุย เอาแม่ ชื่อดุยบ่
บ้านดงละ
ไป
อีหยังก็อีเอิร์ด
ชื่อจังใด ชื่อจังใด
เอิร์ด อีเอิร์ดไปซื้อ พ่อแม่อีเอิร์ดจะกิน เอาไปให้ ไปให้เอากินไป เอาไปให้อื่น ตาดิค่ะ ตา
ไอ้มาตาอยู่กงแล้ว ใจสบายดี
ตำ
สบายอยู่แล้วไอ้แขก
ไปให้แม่
แม่น เพิ่นไปเอาหมากอิหยังกันวะ หมาก
หมากม่วงซี่
หมากม่วงส้งม่วงซี่ไปขาย เอ้ย ได้หลายอยู่เอ้ย
กระตา กระตาบักใหญ่หนึ่ง
ยังจักถุงน่ะ เฮ้ย ถุงยางเอามือคืนนางเด้อ ใส่มื้อใหม่
โอ้
<laughs> เอา
ถุงก็สิเอาคืน
บ่แม่น เอาถุง บ่ได้เอาถุงขนมเด้อ เอาถุงใส่ขนมมา
เห็นว่ากระทุงเก่าๆ เลยเสียดาย
เอาเฮ้ย ถุงใหญ่ เออ ใส่มามื้อหน้า เออ ปี๊ด ได้มันหลายอยู่เนาะ เบิดแล้วอยู่ในขุดน่ะ
หยังแล้วไม่ได้เอ็ด มื้ออันหวานนี่ก็ไม่ได้เอ็ด มื้อนี้ก็ไม่ได้เอ็ด
ลายของนางตุ๋ยอยู่
มันน้องไอพี่น้อง ไอซี่
เอาของเจ้าหัวใหญ่กว่า
ใหญ่แต่ข้างหน้านี่แหละ
กลมันลูกชายก็บ่ลงมาเนาะ
ไปไปเอารถ
เออ พี่น้องมึงเนี่ย ตากมันสนั่นหวั่นไหวอยู่พี่น้อง ผุ่นเฮือนหลังนั่นอีก เบิ่งแน่ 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 ลาวผานเปียงใหญ่ จักแดดละนี่พ่อ ตากสองแดด ปี๊ด ตั้งว่าได้หลาย โอ้ สีเอา ปี๊ด คือสิได้หลายอยู่ได้นี่นะ สองเจ้าบ่ อ๋อ เบิ่งแน่ แต่ละหลังคาเฮือนพี่น้องช่วงนี้ ฤดูเฮ็ดมัน <laughs> ซื้อมัน รถซื้อมันพี่น้อง รถซื้อมัน ไปเบิ่งว่าโลเท่าใดพี่น้อง เฮือนหลังนี้ก็ทั้งสับทั้งตากพี่น้อง สะออน เป็นราคาสะออนคนที่ได้มันหลาย เด้ โลเท่าใดพี่น้อง เขามาถามแม่เสี่ยวตุ้ยโลเท่าใดนะ ไปเบิ่งพี่น้อง ของแม่เสี่ยวตุ้ยตากได้สองแดดละ ตึง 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 กินเฮ้ย กินหมากม่วงให้แซ่บๆ ดู
ข้อยบอกให้ตำแจ่วอัน
ฮะ บ่ ก้อยปลาแดกนั่นแหละมันแซ่บ
แจ่วเผ็ดๆ
เจ้าว่าบ่มักก่อนหน้านี้ ข้อยตำแบบนี้เจ้าก็บ่กิน
ก็ข้อยมัก
มาวันนี้คือมัก <laughs> มาวันนี้คือมักซะ
มันสิกินยังไงมันเบิดเลยนี่
นั่น
ไปตำไว้ไว้
ตำก่อนหน้านี้บ่กิน บ่กิน
เฮ็ดหมู่จิตใจแล้วก็
โอ้ย
บ่เฮ็ดบ่
นี่มีชีวิตไปฮอดบ้านกลางป่าอยู่บ่
แบบนี้นะบ่รอด
จนปากซีดได้ ปากอะจนซีด จนซีดแล้วหน้าก็จนโวบเข้า เจ้าสิไหวอยู่ไปบ้านกลางป่าน่ะ บ้านกลาง
นี่ โอ้ย เดี๋ยวนอนแน่ ช่วงแน่เด้ คันจะเอาไปนั่นน่ะ ปัวเอาเด้
ก็จังว่านั่นแหล้ว ก็จะว่าสิปัวเอาคนอยู่เด้นี่แหละ เพราะเด่น เออ เช้าเลยเนาะ ว่า เออ หนึ่งหรือสองหรือสามแล้วก็ขึ้นเด้เฮ้ย ฉันก็อยากพาวลงมาอัน
10
นางเอกประจำทางได้ จะแอดรถสาวได้หั่นน่ะ เออ
สิบ่มีอีกบ่เนาะ ผู้ลง ลงมา
โอ้ย มันสิ
เบิ่งว่าปีนี้สิมี
บ่ย่านว่าขึ้นน้ำรถ
ให้นางแซวไปสุดทางบ่
ปีที่แล้วผู้บ่าวชื่อหยังได้นะ บ่าวอีหยังวะ บ่าวเสิร์ช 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 ที่
ปีก่อนทำไม
บ่ มีสองคน ผู้หนึ่งอะชื่อ ผู้หนึ่งน่ะบ้านเวิร์น บ่แม่นบ่ บ้านเวิร์นนั่น บ้านเวิร์นหรือบ้านเวิร์นวะเขาเอิ้น เออ บ้านเวิร์นนั่น
เจ้าน่ะเว้าหยังได้แปลก
เอา มันต่างกันหม่องใดบ้านเวิร์นกับบ้านเวิร์น
มันเวิร์น
ต่ำบ่มื้อนี้น่ะ
ข้าวปุ้นเลยเด้ ตับปลาแห้งเลยเด้
วันนี้
ข้าวปุ้นเลยเด้ยัง
นางเฒ่า เวลาฉาบไอ้เคลือบน้ำตาลใส่นะ อย่าเอาขี้ดังใส่น้ำเลย มันเค็ม
เค็ม
นางบอกว่านางเฮ็ดสะอาดอยู่ สะอาดกว่าเจ้าของ นางว่า นางบอกอยู่ นางบอกแล้ว
แล้วจกขี้ดังมาทาแล้วมันเค็ม
เอาแหละ และอันที่มันเป็นตุ้ยๆ เด้ซะ ที่มันเป็นยางเหนียวๆ มันคืออีหยังซะ
น้ำตาล
อ๋อ
คันว่าบ่มาเก็บกัดกินกัดกิน
เอาจะได้เนาะ ของฟรี
ไปแจกมาเรียบร้อยเลยเด้อพี่เด้อ แจกให้พี่เพิ่นเบิดแล้ว นอกจากว่าพี่เพิ่นอุดหนุนนางมาใหม่
มี FC อุดหนุนนางใหม่อีกเด้อ
นั่น เฮาสิไปแจกซะอีกซะบัดนี้ แจกบ้านนางเองบ่
นางไปแจกบ้านนางแล้ว จะมาลองกินข้าวเที่ยง
ส่วนนางไปแจก ซุมเพิ่นย่างปงย่างปลา แล้วก็ย่างลูกซงลูกชิ้นเนาะพี่น้อง
ตำแจ่วนั่นนะ พริกผงพริกขาวนะ มาคุยยาวๆ เลยจากบาท
เสียมลาพาจากละพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ทุกๆ กำลังใจแล้วก็ที่ไม่ข้ามโฆษณาด้วยเด้อพี่น้องเด้อ นางป่วย
ขอบคุณพี่ดีนะจ้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ถูกหวยรวยเบอร์ ปัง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 ในทุกๆ เรื่องเด้อ เด้อพี่เด้อ ไปละพี่น้อง สวัสดีครับผม
จ้ะ เอาถ้วยบ่